สวัสดีครับมาพบกับ MonmonChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Deep Sea Adventure ครับเรือดำน้ำครับ เกมนี้ก็เล่น8ขวบขึ้นไป 2-6 คนแล้วก็ 30 นาทีครับ อุปกรณ์ในการเล่นก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์ในการเล่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็อุปกรณ์ในการเล่นก็จะมีเรือหนึ่งลำครับเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็ tile marker ครับอันเล็กๆอย่างนี้อย่าหายนะ วางไว้ตรงเบอร์ 25 ครับตรงนี้แล้วก็ตัวละครของเราก็จะมีอยู่น่าจะประมาณ 6 สีนะครับ ลูกเต๋า2ลูก อันนี้เอาไว้วางแทน tile จะสอนแล้วกัน สมบัติก็จะมีอยู่4ประเภทนะครับ ก็เราก็จะวางเรียงอย่างนี้นะครับ จากระดับแบบว่าจากรูปทรงก็ได้หรือว่าจากสีก็ได้มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมุติผมเล่นหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้แล้วกันนะครับ ออกไปก่อน ข้อแรกคือเราทอยลูกเต๋าครับออกซิเจนจะไม่ลดก่อนนะจนกว่าเราจะหยิบสมบัติ นี่ครับทอยเต๋าครับ2ลูก อย่างนี้คือสีแดงเริ่มก่อนนะครับ แดงก็เดินเลยครับ จากอยู่บนลงล่างนะครับ1 2 4 5เดินไปเลยแต่เวลาจะขึ้นถึงมันจะอยู่ลึกขนาดไหนต้องขึ้นมาให้ถึงสุดเรือเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงโอเค ต่อไปก็ตาสีเหลืองก็ทอยสี่เหลืองสีมาในอย่างเงี้ยแล้วสีแดงบอกทอยอีกสักครั้งแล้วเก็บสมบัติดีกว่าทอยได้สี่ 1 2 3 4เก็บสมบัติแล้ว นี่ของสีแดงเก็บสมบัติไปแล้วเราก็จะเอากลมๆเนี่ยมาวางแทนที่สมบัติครับ แล้วสีแดงว่าจะขึ้นแล้ว สีเหลืองยังลงอีกสี่ยังไม่เก็บก่อน จากนั้นสีแดงก็เก็บแล้วก็ตาสีแดงใช่ไหมแล้วก็ลดออกซิเจนไป1เหลือ24แล้ว แล้วสีแดงก็เดินขึ้นสี่ 1 2 3 4เอ้ยลืมบอกนะครับไออันนี้หนึ่งอันน่ะลดการเดินของเราด้วยจากที่จะเดินได้4กับเดินได้3ครับ แต่เวลาเราจะอยู่ห้องเดียวกับคนอื่นแล้วก็จะข้ามเลยครับอย่างนี้นะครับ1 2 3อย่างนี้เลยเก็บสมบัติอีกทดสอบความโลภของแต่ละคน เก็บไว้เยอะมันก็จะซวยครับ เอาสีเหลืองไม่ยอมลงไปอีก1 2 3 4 5จะลงไปสมบัติลึกๆแล้วสีแดงก็ลดออกซิเจนไป2เลยคราวนี้ จากนั้นก็ทอยเดิน ทอยได้4ครับเดินได้แค่2ครับ และจากนั้น ตาสีเหลืองครับสีเหลืองก็ลงไปอีกไม่ยอมขึ้น2 3 4 5ลดออกซิเจนไป2ครับสีแดงลดไปเยอะแล้วครับ จากนั้นก็ทอยอีก เดิน5ครับขึ้นเรืออย่างนี้คือจะลงอีกก็ได้หรือจะไม่ลงแล้วก็ได้นะครับจากนั้นก็ตอนเปิดเอาสมบัติมาห้ามดูนะครับแต่ว่าเวลาขึ้นเรือมาดูได้ครับ นี่สี คนที่อยู่ในเรือเนี่ยจะไม่นับออกซิเจนนะครับ ต่อไปสีเหลืองก็ ฉันโลภอะครับลงไปอีก2 3 4 5สีเหลืองอีกลงไปอีก1 2 3 4 5เก็บแล้ว ตาสีเหลืองต่อไปก็ขอขึ้นแล้วก็ลดออกซิเจน1ก่อน จากนั้นก็ถอย6เหลือ5 1 2 3 4 5เก็บอีกมา เก็บไปเรื่อย เอามาแทน ลด2ออกซิเจนก่อนลืม ตอนที่6ลดเหลือ4 1 2 3 4เก็บอีกโอ้โห แล้วสีเหลืองก็ลดไป3 2เดินไม่ได้ครับอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาจนออกซิเจนหมด เมื่อไหร่คนคนนั้นก็จะขึ้นมาบนเรือแต่ว่าสมบัติทั้งหมดที่เก็บมา จะวางเป็นแถวอยู่อย่างนี้ครับ เนาะแถวละ3ชิ้นเท่านั้นนะครับ อย่างนี้คือนับเป็น1นะครับแบบว่าวางอย่างนี้นะครับ นับเป็น1นะ วางไว้ก้นทะเลเลยนะครับเขาไม่ได้สมบัติครับจากนั้นกลมๆพวกนี้ก็จะเอาออกไปจากเกมครับ แล้วก็จะเลื่อนมาใกล้ๆเหมือนสมบัติมันขึ้นมาแล้วนะ สมบัติขึ้นมา เรื่อยๆเรียบร้อยครับขึ้นมา เหมือนย่นเส้นทางในการไม่คือ เราจะเก็บน้อยๆก่อนแล้วค่อยไปเก็บมากๆตอนรอบที่3ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเก็บมากๆก่อนแล้วก็จมน้ำ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยิ่งมีหลายๆคนก็จะลดออกซิเจนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลูกเต๋านี่มันมีหน้า1ถึงหน้า3เท่านั้นนะครับเพราะงั้นทอยมากที่สุดก็ได้6ตอนที่ลงไปเนี่ยไม่น่าทอยให้ได้6เลยน่าจะทอยได้น้อยๆแต่ตอนที่ขึ้นมาควรจะทอยได้เยอะๆนะ จากนั้นเราก็เล่นอย่างนี้แหละครับ3รอบครับถ้าจบรอบที่3แล้ว เรามีแล้วนับแต้มสมบัติกัน ไอสมบัติรอบที่เราจะไม่เกี่ยวกับรอบนี้นะคะ คือว่า ไม่นับในการเดินหรือไม่นับออกซิเจนนะครับคือแบบว่าไปเลยอะนะไปเก็บไว้เลยไม่นับแล้วไปเก็บไว้บนเรือเลย และจากนั้นก็คือเล่นจบรอบที่3แล้วก็มานับแต้มสมบัติกัน ถ้าใครมีแต้มเยอะกว่ากันก็ชนะนะครับ นี่แหละครับทั้งหมดของเกม Deep Sea Adventure ผจญภัยใต้ทะเล แล้วชมกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับMonmonChannelอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Deep Sea Adventure ครับเรือดำน้ำครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกันนะครับ ผิดอะ
ทำไมผิดอะไร
ผิดอะไรเริ่มไม่ออกแล้ว